งามนี่เม็ดกระถินเพื่อนๆของโปรดอยู่บ้านช่วงนี้เยอะจริงๆกินแทบไม่ทันนะครับ นี่ครับน้ำยาน่าทานมากเพื่อนๆเข้ากับน้ำเกลือนะครับผมก็แช่ไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะทำน้ำยา ปลากระป๋อง วันนี้ฝนตกพรไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะมาทำของที่อยู่ในตู้เย็นก็มาแช่ทำความสะอาดแล้วก็ผักต่างๆแช่น้ำไว้เนาะก็นี่พรก็ไปเด็ดใบชะพูนะครับช่วงนี้งามมากได้น้ำฝนเนาะได้ฝนนะครับ งามงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เด็ดไปแช่ไว้นะครับ วันนี้พรก็ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นขนมจีนนะครับเพราะว่าเส้นนี้พรซื้อไว้นานนี้แล้วก็เติมน้ำตาลแทนผงนัวเนาะเพื่อนคนไหนก็ไม่ว่ากันใครชอบผงนัวก็ใส่นะครับนี่ก็ตามด้วย ใบมะกรูดต้นหอมหั่นนะครับแล้วก็ ใบนางรักนะครับเนาะต้นหอมก็เดือดน้ำเดือดๆก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับปิดฝานะครับผมให้เดือดนิด งามงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เด็ดไปแช่ไว้นะครับ วันนี้พรก็ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นขนมจีนนะครับเพราะว่าเส้นนี้พรซื้อไว้นานแล้วก็หัวปีพรก็หั่นฝอยๆนะครับก็แช่ไว้นานนานอยู่นะครับ ก็ คนนะครับก็ขยำขยำให้น้ำมะนาวนะครับดูสิครับเพื่อนๆปาดแป๊บเดียวดำและ ดำเร็วจังพรก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับก็ผสมกับน้ำเกลือนะครับอันนี้เราก็เติมน้ำตาลแทนผงนัวเนาะเพื่อนคนไหนก็ไม่ว่ากันใครชอบผงนัวก็ใส่นะครับนี่ก็ตามด้วย ใบมะกรูดต้นหอมหั่นนะครับน้ำมะนาวนะครับดูสิครับเพื่อนๆปาดแป๊บเดียวดำและ ดำเร็วจังพรก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับก็ผสมกับน้ำเกลือนะครับ งามงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เด็ดไปแช่ไว้นะครับ วันนี้พรก็ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นขนมจีนนะครับเพราะว่าเส้นนี้พรซื้อไว้นาน งามงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เด็ดไปแช่ไว้นะครับ วันนี้พรก็ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นขนมจีนนะครับเพราะว่าเส้นนี้พรซื้อไว้นานนี้แล้วก็เติมน้ำตาลแทนผงนัวเนาะเพื่อนคนไหนก็ไม่ว่ากันใครชอบผงนัวก็ใส่นะครับนี่ก็ตามด้วย ใบมะกรูดต้นหอมหั่นนะครับ จัดให้ดูน่าทานสวยงามนะครับดูสิน้ำโคกแล้วก็ ใบนางรักนะครับเนาะต้นหอมก็เดือดน้ำเดือดๆก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับปิดฝานะครับผมให้เดือดนิดนานแล้วครับเด็กๆไม่อยู่ก็เลยเอามาแทนนะครับ พรก็จะมาโขลกเครื่องน้ำยานะครับผมก็ใส่กระชายกระเทียมหอมแดงนะครับก็พริกน้ำมะนาวนะครับดูสิครับเพื่อนๆปาดแป๊บเดียวดำและ ดำเร็วจังพรก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับก็ผสมกับน้ำเกลือนะครับ ก็มาแช่ทำความสะอาดแล้วก็ผักต่างๆแช่น้ำไว้เนาะก็นี่พรก็ไปเด็ดใบชะพูนะครับช่วงนี้งามมากได้น้ำฝนเนาะได้ฝนนะครับ วันนี้พรก็จะ มาทำน้ำยาปลากระป๋องนะครับ พรก็จะมาแช่หัวปีพรก็เด็ดไว้2วันแล้วนะครับก็จะมาแช่น้ำเกลือกับแทนเนื้อปลาทูนะครับผมนี่ก็ถั่วงอกพรก็ซื้อมาไว้ในตู้เย็น ก็ทำความสะอาดนะครับโอเคพอก็ใส่ปลาร้าก่อนนะงามงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เด็ดไปแช่ไว้นะครับ วันนี้พรก็ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นขนมจีนนะครับเพราะว่าเส้นนี้พรซื้อไว้นานแล้วก็หัวปีพรก็หั่นฝอยๆนะครับก็แช่ไว้นานนานอยู่นะครับ ก็ คนนะครับก็ขยำขยำให้งามนี่เม็ดกระถินเพื่อนๆของโปรดอยู่บ้านช่วงนี้เยอะจริงๆกินแทบไม่ทันนะครับ นี่ครับน้ำยาน่าทานมากเพื่อนๆ นี่เลยครับปลากระป๋องเอาเนื้อเอาเฉพาะเนื้อนะครับน้ำไม่เอานะครับก็รินน้ำออกเนาะก็มาโขลกชนิดแล้วก็เติมน้ำตาลแทนผงนัวเนาะเพื่อนคนไหนก็ไม่ว่ากันใครชอบผงนัวก็ใส่นะครับนี่ก็ตามด้วย ใบมะกรูดต้นหอมหั่นนะครับแล้วก็หัวปีพรก็หั่นฝอยๆนะครับก็แช่ไว้นานนานอยู่นะครับ ก็ คนนะครับก็ขยำขยำให้ นี่เลยครับปลากระป๋องเอาเนื้อเอาเฉพาะเนื้อนะครับน้ำไม่เอานะครับก็รินน้ำออกเนาะก็มาโขลกใช้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรก็จะเตรียมตัวทานนะครับเจอกันใหม่ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับผมเข้ากับน้ำเกลือนะครับผมเพราะก็แช่ไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะทำน้ำยา ปลากระป๋อง วันนี้ฝนตกพรไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะมาทำของที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ โขลกพอหยาบๆนะเพื่อนๆพอไม่ได้โขลกละเอียดมากมาเข้ากับน้ำเกลือนะครับผมพอก็แช่ไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะทำน้ำยา ปลากระป๋อง วันนี้ฝนตกพรไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะมาทำของที่อยู่ในตู้เย็นนานแล้วครับเด็กๆไม่อยู่ก็เลยเอามาแทนนะครับ พรก็จะมาโขลกเครื่องน้ำยานะครับผมก็ใส่กระชายกระเทียมหอมแดงนะครับก็พริกแทนเส้นขนมจีนเลย ก็มีไข่ต้มเนาะนี่ครับผักเครื่องเคียงถั่วงอกพรก็มาจัดบนโต๊ะอาหารให้ดูสวย วันนี้พรก็จะ มาทำน้ำยาปลากระป๋องนะครับ พรก็จะมาแช่หัวปีพรก็เด็ดไว้2วันแล้วนะครับก็จะมาแช่น้ำเกลือกับน่าทานจริงๆง่ายๆครับตามด้วยลูกโดดสำหรับคนชอบกินเผ็ดเนาะกัดกัดพรก็จะมาลวกเส้นบะหมี่นะครับไว้มากุดหัวกระชายนะครับเพื่อจะไปทำน้ำยานี่ครับได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปล้างดินทำความสะอาดกันนะครับอันนี้ก็หัวปีแช่น้ำไว้นะครับอันนี้เครื่องใช้แทนเนื้อปลาทูนะครับผมนี่ก็ถั่วงอกพรก็ซื้อมาไว้ในตู้เย็น ก็ทำความสะอาดนะครับ โอเคพอก็ใส่ปลาร้าก่อนน่าทานจริงๆง่ายๆครับตามด้วยลูกโดดสำหรับคนชอบกินเผ็ดเนาะกัดกัดพรก็จะมาลวกเส้นบะหมี่นะครับงามนี่เม็ดกระถินเพื่อนๆของโปรดอยู่บ้านช่วงนี้เยอะจริงๆกินแทบไม่ทันนะครับ นี่ครับน้ำยาน่าทานมากเพื่อนๆน่าทานจริงๆง่ายๆครับตามด้วยลูกโดดสำหรับคนชอบกินเผ็ดเนาะกัดกัดพรก็จะมาลวกเส้นบะหมี่นะครับ วันนี้พรก็จะ มาทำน้ำยาปลากระป๋องนะครับ พรก็จะมาแช่หัวปีพรก็เด็ดไป2 วันแล้วนะครับก็จะมาแช่น้ำเกลือกับแทนเส้นขนมจีนเลย ก็มีไข่ต้มเนาะนี่ครับผักเครื่องเคียงถั่วงอกพรก็มาจัดบนโต๊ะอาหารให้ดูสวยแล้วก็หัวปีพรก็หั่นฝอยๆนะครับก็แช่ไว้นานนานอยู่นะครับ ก็ คนนะครับก็ขยำขยำให้มากๆเลยครับเสียดายไม่มีก้อนเลือดเนาะพรก็ไม่ได้ไปซื้อมาไว้ โอเคครับเพื่อนๆพรก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วก็ บ๊ายบายน่าทานจริงๆง่ายๆครับตามด้วยลูกโดดสำหรับคนชอบกินเผ็ดเนาะกัดกัดพรก็จะมาลวกเส้นบะหมี่นะครับก็มาแช่ทำความสะอาดแล้วก็ผักต่างๆแช่น้ำไว้เนาะก็นี่พรก็ไปเด็ดใบชะพูนะครับช่วงนี้งามมากได้น้ำฝนเนาะได้ฝนนะครับมากๆเลยครับเสียดายไม่มีก้อนเลือดเนาะพรก็ไม่ได้ไปซื้อมาไว้ โอเคครับเพื่อนๆพรก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วก็ บ๊ายบายครับ จัดให้ดูน่าทานสวยงามนะครับดูสิน้ำโคแทนเส้นขนมจีนเลย ก็มีไข่ต้มเนาะนี่ครับผักเครื่องเคียงถั่วงอกพรก็มาจัดบนโต๊ะอาหารให้ดูสวยงามครับ จัดให้ดูน่าทานสวยงามนะครับดูสิน้ำโคแล้วก็หัวปีพรก็หั่นฝอยๆนะครับก็แช่ไว้นานนานอยู่นะครับ ก็ คนนะครับก็ขยำขยำให้น้ำมะนาวนะครับดูสิครับเพื่อนๆปาดแป๊บเดียวดำและดำเร็วจังพรก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับก็ผสมกับน้ำเกลือนะครับท่านครับ จัดให้ดูน่าทานสวยงามนะครับดูสิน้ำโคเข้ากับน้ำเกลือนะครับผมก็แช่ไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะทำน้ำยา ปลากระป๋องวันนี้ฝนตกพรไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะมาทำของที่อยู่ในตู้เย็นแทนเส้นขนมจีนเลย ก็มีไข่ต้มเนาะนี่ครับผักเครื่องเคียงถั่วงอกพรก็มาจัดบนโต๊ะอาหารให้ดูสวยไว้มากุดหัวกระชายนะครับเพื่อจะไปทำน้ำยานี่ครับได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปล้างดินทำความสะอาดกันนะครับอันนี้ก็หัวปีแช่น้ำไว้นะครับอันนี้เครื่อง วันนี้พรก็จะ มาทำน้ำยาปลากระป๋องนะครับ พรก็จะมาแช่หัวปีพรก็เด็ดไป2วันแล้วนะครับก็จะมาแช่น้ำเกลือกับแล้วก็ ใบนางรักนะครับเนาะต้นหอมก็เดือดน้ำเดือดๆก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับปิดฝานะครับผมให้เดือดนิดนึงนะครับให้เดือด นี่ครับเดือดแล้ว หอมมากเลยเพื่อนๆวันนี้พรก็จะ มาทำน้ำยาปลากระป๋องนะครับ พรก็จะมาแช่หัวปีพรก็เด็ดไป2วันแล้วนะครับก็จะมาแช่น้ำเกลือกับไว้มะกรูดหัวกระชายนะครับเพื่อจะไปทำน้ำยานี่ครับได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปล้างดินทำความสะอาดกันนะครับอันนี้ก็หัวปีแช่น้ำไว้นะครับอันนี้เครื่องแทนเส้นขนมจีนเลย ก็มีไข่ต้มเนาะนี่ครับผักเครื่องเคียงถั่วงอกพรก็มาจัดบนโต๊ะอาหารให้ดูสวยงามมากๆเลยครับเสียดายไม่มีก้อนเลือดเนาะพรก็ไม่ได้ไปซื้อมาไว้